สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬาในตอนเช้านะครับไปเริ่มที่การแข่งขันฟุตบอลในประเทศเรากันก่อนนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์ประเดิมทำประตูแรกของฤดูกาลนี้นะครับช่วยให้ SCG เมืองทองนั้นเฉือนชนะชลบุรีพร้อมกับขยับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงครับ SCG เมืองทองอันดับที่4นะครับทำศึกที่เขาเรียกกันว่าเป็นเอลกลาซิโกของเมืองไทยเลยนะครับเจอกับชลบุรีอันดับที่ 10 ของตาราง เจ้าถิ่นครองเกมได้ดีกว่านะครับแล้วก็ขึ้นนำตั้งแต่ที่ 18 นะครับคริสตองโดนั้นเปิดบอลเข้ามาแล้วก็เป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ทำประตูเข้าไปนะครับเจ้าถิ่นขึ้นนำ 1-0 หลังจากเสียประตูนะครับทางชลบุรีก็มีการเปลี่ยนเกมแล้วก็เปลี่ยนเอาทั้งพิภพอเลซันโดอัสซัมซาวลงมาแต่ก็ตีเสมอไม่ได้นะครับจบเกมเป็น SCG เมืองทองนะครับเฉือนชนะไป 1-0 เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูงนะครับตามหลังแบงคอกเพียงแค่1คะแนนส่วนชลบุรีนั้นไม่ชนะใครมา4นัดติด อาร์มี่เปิดบ้านชนะเชียงรายไป 1-0 นะครับได้ประตูจากผลงานของโจซิลมานาที 32 แล้วก็เป็นการทำประตู 2 นัดติดของโจซิลมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ 2 นัดติดต่อกันของเชียงรายยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกัน ชนะฮอนบิลที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับเปิดบ้านเจอกับพัทยายูไนเต็ด เกมนี้ทีมเยือนร้อนแรงกว่านะครับและออกนำก่อนถึง 3 ลูกนะครับจากผลงานของจูเนียร์เนเกลาเหมาคนเดียว 2 ลูกแล้วก็สุนิสะอาดนะครับ แม้ว่าชัยนาทจะมาตามตีไข่แตกได้จากผลงานของนรุตชัยแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับจบเกมเป็นชนะฮอนบิลที่แม้จะเปลี่ยนโค้ชแต่สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นแพ้คาบ้านต่อพัทยาไป 1-3 ชัยนาทอยู่รองบ๊วยนะครับส่วนพัทยานั้นขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง อีกคู่ไปดู BC เทโรนะครับเฉือนชนะศรีสะเกษสุดมัน 2-1 โดยมิลานบูบาโลตามซ้ำให้เจ้าถิ่นนำก่อนตั้งแต่ 10 นาทีแรก จากนั้นศรีสะเกษตามตีเสมอได้จากยุทธนานะครับนาที 83 เกมดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยการเสมอกันแต่ว่านาทีสุดท้ายเจนรบสัมภาวดีทำประตูชัยให้ BC เก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ไปได้นะครับ BC อยู่ที่ 11 ส่วนศรีสะเกษอยู่ที่ 9 ของตาราง มาได้ในช่วงท้ายเกมเลยนะครับประตูชัยจากผลงานของเจนรบ ยามาฮ่าลีกวันนะครับการท่าเรือจ่าฝูงเจอกับ Air Force Central เกมคู่นี้มาสนุกนะครับแล้วก็เสมอกันที่ 2-2 แต่ว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บการท่าเรือได้ประตูชัยจากการโหม่งของเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับการท่าเรือก็เฉือนชนะ Air Force Central ไป 3-2 เก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จครับ